สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็ต้อนรับเข้าสู่ในช่วงของ พรีวิว เดอะแมตช์ นะครับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงมาดามหลุยส์ไทยแลนด์ลีกประจำฤดูกาล 2024 ถึง 2025 นะครับเดินทางกันมาถึงในส่วนของสัปดาห์ แรกของเลกที่ 2 นะครับเกม matchday ที่ 8 ประจำฤดูกาล 2024 ถึง 25 กันแล้วนะครับก็ จะลงทำการแข่งขันกันในวันเสาร์ที่ 11 นะครับของทีมหญิงทั้ง 3 คู่เลยนะครับ 11 มกราคม 2568 ที่ MCC Hall The Mall ขอไปลงทำการแข่งขันที่สนามกีฬายิมเนเซียม 4,000 ที่นั่งนะครับจังหวัดนครปฐมก็เปลี่ยนมาเล่นในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันแล้วนะครับในนัดแรกของเลกที่2นะครับคู่ที่เรากำลังจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความพร้อมแล้วก็ การคาดเดาในคลิปนี้นะครับไปกันที่เกมในเวลา 15 นาฬิกานะครับถ่ายทอดสดทาง GMM ช่องวันด้วยนะครับช่องวัน 31 นะครับเป็นการเจอกันของทางด้านสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคครับลงสนามพบกับแฮนด์อินแฮนด์รือเสาะราชมงคลธัญบุรี VC นะครับ คู่นี้เจอกันมาในช่วงเลกแรกนะครับในเกม matchday ที่ 5 นะครับเป็นทางด้านของสุพรีมที่เอาชนะแฮนด์อินแฮนด์ไปที่ MCC Hall เดอะมอลล์บางกะปิวันนั้น 3-0 เซตนะครับก็เรียกได้ว่าวันนั้นแฮนด์อินแฮนด์สู้ไม่ได้นะครับด้วยประการทั้งปวงนะครับ สุพรีมครับนัดที่แล้วในเกมสุดท้ายของเลกแรกนะครับ matchday ที่ 7 เนี่ยก็เจอกับนครราชสีมาคิวมิน CVC ในการแย่งแชมป์เลกแรกกันนะครับแล้วก็ออกนำไป 2-0 เซตก่อนที่จะแพ้ไปแบบสุดมันนะครับ2-3 เซตก็เลยทำให้ สถิติการเล่นเนี่ยเป็นทั้งหมด 7 นัดชนะ 6 แล้วก็แพ้ 1 นะครับมีอยู่ทั้งหมด 19 คะแนนจบรองแชมป์เลกแรกไปนะครับตัวผู้เล่นครับในช่วงพัก 1 สัปดาห์ที่เสริมเข้ามาเนี่ยสุพรีมจริงๆก็ต้อง เรียกได้ว่าไม่ได้ดูว้าวอะไรนะครับเพราะว่าที่เติมเข้ามาเนี่ยก็เป็นน้องเมี่ยววัชริยานวลแจ่มอันนี้ก็อยู่กับทีมอยู่แล้วนะครับไปเล่นที่ลีกต่างประเทศมาในช่วงต้นๆของเลกแรกทีมก็เลยไม่ได้ใส่ชื่อเอาไว้แล้วก็กลับเข้าสู่ทีมในช่วงเลกที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับผู้เล่นบอลเร็วทีมชาติไทยคนนี้นะครับขณะที่อีกคนหนึ่งก็เป็นผู้เล่นดาวรุ่งครับบอลเร็วเหมือนกันครับณัฐวรรณพ่วงจอกก็มาเสริมให้กับทีมนะครับเป็น backup นะครับเป็นผู้เล่นที่ก็ดูแล้วทีมน่าจะเอาไว้ ในส่วนของการฝึกซ้อมเป็นหลักนะครับโอกาสอาจจะไม่ได้มีมากเท่าไหร่นะครับโดยรวมแล้วก็ถือว่าสุพรีมขุมกำลังยังแข็งแกร่งนะครับผู้เล่นบอลเร็วเนี่ยก็ถือว่าทำคะแนนได้เป็นกอบเป็นกำนะครับทั้งทางปลื้มจิตเนี่ยที่โอ้อยู่ใน top list top 5 ของ การทำคะแนนในช่วงเลกแรกของลีกเลยนะครับแล้วก็ยังมีกัญญารัตน์ขุนเมืองที่ก้าวขึ้นมาช่วยทีมได้อย่างเต็มรูปแบบในปีนี้นะครับเดี๋ยวต้องดูว่าน้องเมียววัชริยากลับมาเนี่ย line up การยืนการออกสตาร์ทของทางโค้ชวิรวรรณอภิญญาพงศ์เนี่ยจะมีการ ปรับยังไงนะเพราะว่าทีมมีบอลเร็วดีๆ มือฉมังอยู่ในทีมเนี่ยถึง4คนเลยนะครับก็คือปลื้มจิตกัญญารัตน์วัชริยาแล้วก็ธีราวันแสงอบนะครับขณะที่ผู้เล่น หัวเสานะครับวริศรายังอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของกติกาแก้วพินก็ค่อนข้างลงตัวนะครับอาจจะมีน้องไอซ์ขวัญนภัสนวลวันขึ้นมาบ้างนะครับแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยก็เหมือนเขาจะใช้วริศรากับกติกาเป็นหลักแล้วก็มีทาง กติกาแก้วพินนะครับเป็นตัวตีจากบีหลังนะแล้วก็มีทาง น้องหนิงวรัญญาน้องแคปหมูสุภาวดีเนี่ยอันนี้ก็เป็น backup สำรองคอยลงมาบ้างในบางจังหวะนะครับ ขณะที่ทางแฮนด์อินแฮนด์รือเสาะราชมงคลธัญบุรีครับลูกทีมของทางโค้ชแจ็คมนชัยอุณหกะนะครับสัปดาห์ที่แล้วเกมนัดส่งท้ายเลกแรกก็แย่งชิงความอยู่รอดกับทางนครนนท์นะครับก็เล่นกันสนุกมากนะครับ5เซตแฮนด์อินแฮนด์ก็เจียนอยู่เจียนไปเหมือนกันมีทั้งช่วงเวลาที่ดีแล้วก็ช่วงเวลาที่หลุดกันเองนะครับทำให้เกมเนี่ยต้องไปชี้ขาดกันถึงเซตที่5สุดท้ายเนี่ยเอาตัวรอดมาได้แบบชนิดที่เรียกว่าเสียวไส้เสียวพุงมากๆนะครับ3-2 เซตนะครับการเสริม ผลงานของทางแฮนด์อินแฮนด์ก็เลยเป็นอันว่าพวกเขาก็ชนะไป3แล้วก็แพ้ไป4เกมนะครับในช่วงเลกแรกมีทั้งหมด8คะแนนนะครับจบในอันดับที่5ของตารางผ่านเข้ามาเล่นในเลกที่2ได้อย่างใจหายใจคว่ำนะครับการเสริมทัพดูดีครับทางด้านของแฮนด์อินแฮนด์รือเสาะราชมงคลครับหรือว่านางฟ้ารือเสาะนะครับมีการดึงทางสุทัศตาเชื้อวุหลิมเข้ามาผู้เล่นหัวเสาทีมชาติไทยนะครับมีการดึงมือเซตอย่างนารีรัตน์บุตรเครือน้องแก้วนะครับจากแอมเบลิฟศรีสะเกษที่ตกชั้นไปเข้ามาช่วยงานทางศศิประภามณีวงศ์นะครับแล้วก็ดึงทางนริศราแก้วมานะครับผู้เล่นตัวรับอิสระนะครับอดีตเยาวชนทีมชาติไทยที่ มีผลงานโดดเด่นกับไดมอนด์ฟู้ดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเข้ามาเติมอีกคนนึงในตำแหน่งผู้เล่นตัวรับอิสระก็จะทำให้ทีมเนี่ยมีผู้เล่นตัวรับอิสระดีๆเนี่ย3คนเลยนะครับก็คือทางป๊อปนริศรานะครับซัมซูเซงแล้วก็น้องแอมกนกวรรณแสงอุทัยนะครับขณะที่ผู้เล่นตำแหน่งหัวเสาที่สุทัศตาเข้ามาเนี่ยก็ถือว่าน่าจะเข้ามาช่วยทีมได้ตรงจุดอยู่นะครับเพราะว่า ในช่วงเล็กแรกที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคนที่ทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ยก็คือทางน้องนายธัญพรศรีโซ่นะครับก็อาจจะเป็นผู้เล่นที่เกมรับดีในระดับหนึ่งแต่เกมบุกก็มามาหายหายนะครับยังไม่ได้ทะลุทะลวงเท่าที่ควรนะครับแต่ว่าได้ทางนุชเข้ามาเนี่ยก็เหมือนว่า step up ขึ้นมาเลยนะครับ step up ขึ้นมาด้วยประสบการณ์ด้วย ฟอร์มการเล่นฝีไม้ลายมือที่ผ่านเกมมาอย่างโชกโชนเนี่ยก็เข้ามาเป็นพี่ใหญ่ให้น้องๆได้แน่นอนนะครับ ก็จะมายืน ไขว้กับทาง นันนภัทรมูลจะคำนะครับหรือว่าอชิริยาพรในบางครั้งเพราะว่าหยก2หยกเนี่ยเขาก็ถือว่าสลับกันเล่นเป็นตัว B กับตัวโค้งเป็นตัว B กับตัวหัวเสาอยู่ล่ำไปอยู่แล้วนะครับแล้วยังมี ในส่วนของหัวเสา ที่รอโอกาสอยู่ข้างสนามอีกหลายคนนะครับทั้งน้องเพลง ปิยวันพุทธรอดนะครับหรือว่าน้องส้มโอนะครับนักเรียนพรบุตรดาก็ถือว่าเป็น line up ที่ค่อนข้างลงตัวนะครับสำหรับทางของ Hand in Hand line up ที่ชื่อผู้เล่นค่อนข้างดีก็อยู่ที่ทางโค้ชแจ็คเนี่ยจะปรุงแต่งทีมออกมาได้อย่างไรนะครับผู้เล่นบอลเร็วนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยทีมไม่น่าจะมีทางอัมพรย่าผานะครับก็น่าจะติดภารกิจส่วนตัวหลังจากที่ไปช่วยทีมมา2นัดในเกมเจอกับนครปฐมแล้วก็ทางนครนนท์นะครับก็ไม่ได้มีการเสริมบอลเร็วเข้ามา line up ของบอลเร็วเนี่ยก็ยังเป็นในส่วนของ กัญญากรลังบุผานะครับ น้องสปายอมรดาเลิกสว่างนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของน้องแพ็ควนิดาพึ่งพินกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ยังรอโอกาสอยู่นะครับที่จะมีโอกาสได้ลงมาเล่นในเกมใหญ่แบบนี้อย่างน้องแพ็คเนี่ยวนิดาเนี่ยก็มีโอกาสลงเล่นในเลกแรกในนัดที่เจอกับสุพรีมไปแล้วนะครับ นี่ก็คือกลุ่มผู้เล่นโดยรวมของทีมที่ถือว่า ยังต้องใช้สู้ศึกในเลกที่2ของฤดูกาลนี้นะครับ คู่นี้จริงๆแล้ว ก็ถือว่าขี่กัน พอสมควรนะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่ การเล่นเนี่ยผลงานค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับสำหรับด้านของสุพรีมนะครับอาจจะมีเกมที่เจอโคราชเนี่ยที่น่าจะเห็นเขาหลุดครั้งแรกๆเลยนะครับที่ขาดความเสถียรไปในช่วงเซตที่3ที่4ที่5แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ย7 6 6 เกมแรกนะครับ เรียกได้ว่าหลุดน้อยมากแทบจะแบบไม่มีเซตไหนที่เกือบเสียเซตเลยนะครับถ้าสุพรีมอยู่ในมาตรฐานเนี่ยผมว่าแฮนด์อินแฮนด์ก็สู้ยากนะครับแม้จะมีสุทัศตาเข้ามาช่วยงาน ก็ตามนะครับก็ยังเป็นงานที่หนักอยู่ดีสำหรับด้านของแฮนด์อินแฮนด์รือเสาะที่ จะมุมในมุมที่จะพลิกชนะเลยเนี่ยผมมองว่าถามว่ามีไหมก็มีแต่น้อยมากไม่ถึง 5% นะครับแต่ว่าเราจะมองในมุมที่ว่าจะมีโอกาสตีเซตแตกไหมตรงนี้ผมมองว่ามีหรือมีโอกาสในมุมที่จะได้แต้มสูงๆในบางเซตไหมตรงนี้ผมมองว่ามีเพราะว่าแฮนด์อินแฮนด์เนี่ยดูดีขึ้นกว่าในเลกแรกแน่นอนแต่ว่าก็มีข้อเสียนิดนึงตรงที่ก็สัปดาห์นี้มันเป็นสัปดาห์ของกีฬามหาลัยในช่วงออกสตาร์ทนะครับที่ธรรมศาสตร์โอกาสที่น้องๆจะได้รวมทีมซ้อมกันเนี่ยมันก็ยังถือว่าน้อยมากๆนะครับแล้วก็ ทางด้านของแฮนด์อินแฮนด์เนี่ยก็มีนักกีฬาเนี่ยที่ไปเล่นในกีฬามหาลัยเนี่ยต้องเรียกได้ว่าเยอะมากจาก เกือบทุกมหาลัยเลยนะครับที่เป็นมหาลัยชั้นนำก็เลยไม่รู้ว่าตรงนี้เนี่ยจะได้รวมตัวซ้อมกันได้ เด็ดขาดแล้วก็ได้ลงตัวกันขนาดไหนนะครับสู้กันไปแล้วผมว่าแฮนด์อินแฮนด์ก็สู้ด้วยบอลหลักเหมือนเดิมนะครับยิ่งถ้าไม่มีอัมพรย่าผาเนี่ยก็บอลเกมกลาง ตะข่ายเกมบอลกลางเนี่ยยังไงก็เป็นรองอยู่แล้วสุพรีมเนี่ยเขาก็เลือกเดินสั้นตามสไตล์ของเขาอยู่แล้วที่เขาทำมาตลอดทั้งเลกแล้วมันก็ประสบความสำเร็จนะครับเกือบจะขั้นสุดเพียงแค่นัดสุดท้ายแค่นั้นเองที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็น่าจะเป็นงานหนักครับสุพรีมถ้า เร่งกันตั้งแต่แรกแล้วก็ ใช้กลุ่มกำลังผู้เล่นที่มองว่าต้องการจะปิดเกมเร็วไม่เปลี่ยนเยอะเนี่ยผมว่าสุพรีมก็ดีพอนะครับที่จะเอาชนะแฮนด์อินแฮนด์ไป อาจจะ 3-0 ก็ได้นะครับแต่ผมมองว่า 3-0 จะเป็น 3-0 ที่ มีเซตที่ดีของแฮนด์อินแฮนด์บ้างแล้วก็มีเซตที่สุพรีม down บ้าง down ในที่นี้ก็คืออาจจะสูสีนะครับแต่ว่าก็อีกใจนึงก็มองว่าแฮนด์อินแฮนด์ก็มีโอกาสตีเซตแตกได้เหมือนกันถ้าผู้เล่นมากันอย่างเต็มศักยภาพโดยเฉพาะ2หยกที่ตอนนี้เนี่ยถือว่าก็ฟอร์มขึ้นหม้อมากนะครับโดยเฉพาะนันนภัทรบุญจคำตอนนี้นี่120คะแนนในช่วงเลกแรกนะครับนำเป็นในส่วนของ top score หรือฟุตบอลเนี่ยเขาเรียกว่าดาวซัลโวของลีกอยู่นะครับนำหน้าน้องเบสประภัสสรที่อยู่แก่นนครแล้ว move ไปขอนแก่นเนี่ยอยู่1คะแนนครับในเวลานี้ก็ติดตามชมกันแล้วกันนะครับเกมการแข่งขันในคู่นี้เวลา 15 นาฬิกาวันเสาร์ที่ 11 มกราคมนะครับถ่ายทอดสดทางช่องวัน 31 ครับ